แพรวพันธุ์
แหม อรัญญา
นึกว่าเล่นอสูรสวัสดิ์
ไปห้องตรงนู้นเลยตรงนี้เต็มหมดแล้ว
กูไม่ได้ปวดท้อง
ไม่ได้ปวดท้อง
มึงสองตัวต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้
เปิดเข้าไปนึกว่าเห่าเผือก
เฮ้ย
มึงพาผู้หญิงมาฝ่าบาทก็เปลี่ยนไป
ในเมื่อเจ้าเปลี่ยนไปแล้วอ่ะมึงก็เป็นผู้ชายสักทีสิว่าไอ้กา
เอ้ย
ไอ้กาเพื่อน
กาไหนล่ะ
กูชื่อแองจี้
เฮ้ย
การอะไรของมึง
ไอ้กา
มึงกลับมาเป็นเหมือนเดิมเถอะเว้ยเพื่อนดุกกุย
กูไม่ใช่ กูชื่อแองจี้ มึงต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้มึงพาผู้หญิงมามึงทำงี้ไม่ได้
เฮ้ยสม
ทำไมกูทำไม่ได้วะไอ้กา
มึงกลับมาเป็นเหมือนเดิมเถอะวะสมทบ
สมภพบอกชื่อจริงเหรอ ไอ้กา
กูชื่อแองจี้
พ่อมึงตั้งชื่อกิ้งกากูรู้ไอ้กาเพื่อน พรุ่งนี้แต่ละก็เป็นผู้ชาย
กูบอกกูเป็นผู้หญิงจะมาทำงี้มันไม่ได้นะ
อย่าบังคับกูไอ้กา
กูบอกเลยว่ากลับมือเนี่ยกูจะทูลบอกพระองค์ท่าน
นี่กูถอดกำไลนะไอ้กานะ
เฮ้ยเรามาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเถอะเดวิดเบคแฮม
เป็นผู้ชาย
กูไม่เป็นมึงจะทำร้ายจิตใจกูไม่ได้
ไอ้กา เป็นผู้ชาย
กูไม่
เอาแล้วครับบังคับขู่เข็นกันแล้วมึงต้องเป็นเอาเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้กา เป็นผู้ชาย
เอาแล้วครับ
มึงเอาไอ้กูไอ้สัตว์ไอ้ นั่งมึงนั่ง แม่งเดี๋ยวเตะหน้าไปเลย แกกูจังมึงจะไปไหน เนียนมานี่ไงมึงยังไงกับกูฮะ เอ้ย กูเป็นผู้ชาย มึงเอาไงอยากไปตะกูกูแม่ไว้
แต่ตะกู้
อะมึงรู้จักกูป่ะฮะ ฮะนั่งนั่งเมื่อกี้มึงยั่วอะไรอีกตัวหนึ่งฮะ
เปล่าไม่เลยไม่มีอะไรพี่ตบแม่งเลย ไป เป็นไงก็เรื่องของพวกกูปะ
มึงล้อเลียนกูเหรอ
ไม่ได้รอพี่
รู้จักกูเปล่า
ใครอ่ะ
ที่เกิดกระถึง เล่นกูพันแล้วเนี่ยมึงเอาไงกูฮะรู้จักกูไหม
เนี่ยพอพูด
พี่เป็นคนตูดเหม็นนะรู้ปะ
มึงเอากูเหรอ
จี้เลยนะจี้เลยนะ
ที่เกินกระถิน
เกินกระถิน
เออ
คนที่นี่เหรอ
ใช่จ้ะ
หลวงพ่อชื่ออะไร
หลวงพ่อเพียร
อย่ากระซิบสิ
มึงเอาหัวมึงแกล้งกูเหรอ
เปล่าพี่
ไม่อยากให้กูรู้เนี่ย
ขอโทษครับ
มึงแกล้งกูเปล่า
ไม่ใช่พี่หนูพวกพี่ค่ะ
แทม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 
มึงตลกมากเหรอฮะ
ตลกตลก
โดน
พี่เก็บผมด้วย
เอาผมไปด้วย เฮ้ย เรียกก็ไม่ค่อยอยากจะเก็บ ไปแล้ว
สายบัว
เอาเฮ้ยแล้วเจ้ามาแล้วทำไงแล้ว
สายบัวให้น้องเตรียมตัวขันหมากจะมา สายบัวสายบัวให้น้องเตรียมตัวขันหมากจะมา ขอเดือนสี่ไปแต่งเดือนห้า
เอามาทำไมแล้วนะ
ขอเดือนสี่ไปแต่งเดือนห้าขันหมากจะมาให้น้องเตรียมตัว
สายบัวสายบัวให้น้องเตรียมตัวขันหมากจะมาขอเดือนสี่ไปแต่งเดือนแปดขอเดือนสี่ไปแต่งเดือนแปดให้น้องแหก
อะไรก่อนเล็ด
แหกเตาแก๊สอุ่น หุนตุงต้มนึ่ง
โยนเข้าไปทำไมอ่ะ